ประกาศลั่นแบบนี้ แฮ็กเกอร์ตี้ ส่งข้อความถึง นาบิล ก่อนเจอกันศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กลายเป็นไฟที่แฟนมวยจับตามองทันทีกับการเจอกันระหว่าง นาบิล อานาน แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ ผู้ท้าชิงชาวอังกฤษในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม โดยงานนี้ บิ๊กบอส ชาตรีสิทธิ์ยอดธงประธานใหญ่แห่งศึก ONE แชมเปี้ยนชิพ ONE ได้ออกมายืนยันพร้อมจัดคู่มวยหยุดโลกที่ทุกคนรอคอยอย่างแน่นอนบนแผ่นดินญี่ปุ่นล่าสุดนักชกชาวอังกฤษวัย ยี่สิบแปด ปีได้ออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ฝากข้อความถึงนาบิล อานานแชมป์ชาวไทยก่อนที่จะเผชิญหน้ากันบนสังเวียนว่าอย่างเป็นทางการแล้วถึงเวลาทวงคืนบัลลังก์แชมป์ของผมคืน โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ที่เคยครองเข็มขัดรุ่นนี้โพสต์ข้อความสำหรับไฟท์ระหว่างนาบิล อานานกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้จะเจอกันในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ในวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ที่สนามอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น